ครับมื้อนี้ผมสิมาลงเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ เห็ดผึ้งทามนะครับ ผม ในต้นต้นแค่ครับผม นี่ครับต้นแค่ครับ ครับต้นแค่ ผมสิลงเสื้อแบบ สดเลยนะครับ คือผมขุดลงไปนี่ครับผมย้อนลงไปแน่แล้วครับนี่เห็นหากฝอยของต้นแค่ครับเต็มไปเลยครับ หากฝอยมันไหลอยู่ครับแต่พอดอกเห็ดตับเต่ามันเกิดนะครับเดี๋ยวผมจะลงสดๆครับนี่ ผมสิบีแล้วครับ ครับจุ่มน้ำนะครับ อืม มันเป็นตอนน้ำครับเพราะคันมันเป็นตอนตอนนี่เป็นชิ้นๆนี่มันก็สิออกล่าเลยครับ เป็นเชื้อราเลยครับ สปอร์ในหลังครับ ผมจะลงเท่าไรหน่อยๆนะครับ ไปครับแล้วก็จุ่มน้ำเนี่ยครับ จุ่มน้ำไหมครับให้มันเปื่อย อ่า อ่า นี่ครับต่อครับนี่มีดอกง่ายๆครับนี่ พร้อมที่ ขยายเชื้อได้เลยครับ อย่างดีเลยครับผม ลงซ้ำนี่ไปก่อนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงอ่อมครับ อ่าบัดนี้ก็ เทน้ำครับน้ำสาเฮาครับ น้ำในสาเฮา เทลงไปครับกบดินครับผม กบดินกบใบเศษใบไม้ใบหยังนี่แหละครับ เอาลงไปน้ำเลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับผม ครับดึงหญ้าดึงหยังมาครับให้มันเอามาปลูกไว้ครับ มันหมักบ่มมาสะสมไว้ กันความชื้นไว้น้ำครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยว เมื่อนี้ก็สิไปลงใส่อีกต้นต้นบักหวาครับ ต้นหวาต้นยางหน้ายางหน้าก็จับดีครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแฝกครับ ต้นแฝกอะจับดีคือกัน เดี๋ยวก็สิไปลงให้เบิ่งอีกครับในคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นี่ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพอคลิปคลิปต่อไปก็สิไปผสมน้ำนี่ครับผสมน้ำสานี่ ลงใส่นะครับให้เบิ่งให้เป็นความรู้ให้เป็นวิทยาทานสำหรับ ผู้สิปลูกเห็ดต่อไปเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม